สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ พามาดูการทำแบตเตอรี่นะครับ มาดูแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์นะครับ อันนี้ก็คือเอามาแก้นะครับ ชุดนี้เมื่อก่อนเป็น 8 เซลล์นะครับ เราทำเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ พอดีเอาอินเวอร์เตอร์ลูกค้ามาแก้ด้วยนะครับ แก้จาก 24 เป็น 48 โวลต์นะครับ ก็เลยเพิ่มแบตเตอรี่อีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่ม Active Balance ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน BMS ใหม่นะครับ BMS เดิมเป็นของดาลี่ 8 เซลล์นะครับ ที่เราได้เปลี่ยนก็คือ BMS นะครับ Active Balance นะครับ เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้เป็น Active 16S นะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ว่าเรามี 8S แล้วนะครับ เราก็เลยใช้ 8S นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ 8S นะครับ มันจะมองเห็นแค่ 8 ก้อนนะครับ ก็คือมันจะ balance ตัวมันแค่ 8 ก้อนนะครับ เราก็ทำให้ 2 ก้อนเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็คือให้มัน balance เท่ากันนะครับ แล้ววันนี้ก็พามาดูพฤติกรรมของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่คนที่เทียบๆแล้วก็ยกไว้นะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ เป็นความถนัดสำหรับผมนะครับ ก็คือ discharge ออกให้หมดนะครับ ให้มันเหลือเท่าๆกันนะครับ ประมาณ 2.8 2.9 ต่อเซลล์นะครับ ทีนี้ก็จะพามาดูนะครับ พฤติกรรมของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งเป็นแบตชนิด 3.2 โวลต์นะครับ ต่อเซลล์นะครับ แล้วเราจะดูได้ยังไงนะครับว่าแต่ละก้อนเท่ากันหรือเปล่านะครับ มันมี 2 วิธีนะครับ ก็คือวิธี discharge ออกนะครับ ถ้าโวลต์ต่ำกว่า 2.9 2.8 เนี่ย เราจะรู้แล้วว่าแบตจะไม่เท่ากันนะครับ หรือตอนเต็มนะครับ ก็อยู่ประมาณ 3.5 3.6 นะครับ เนี่ยจะรู้เลยว่าแบตไม่เท่ากันนะครับ โวลต์ปกตินะครับ เขาจะอยู่ 3.2 นะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าข้างในความจุเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้ผม discharge ออกหมดแล้วอยู่ที่ 2.97 นะครับ ทีนี้ผมจะชาร์จเข้าไปนะครับ ชาร์จที่ 25 แอมป์นะครับ เห็นไหมครับ ดูความจุที่ผมนับนะครับ ก็คือผมเริ่มนับจากศูนย์นะครับ อยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ ชาร์จเข้าไปที่ 1 แอมป์ก็คือ 0% นะครับ เห็นโวลต์ไหมครับ โวลต์เนี่ยจะค่อยวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าโวลต์ของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตั้งแต่ 3.05 ลงมานะครับ แบตเตอรี่จะไม่มีพลังงานแล้วนะครับ ก็คือจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 3.05 ขึ้นไปนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับ ให้ตั้งการตัดนะครับ ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ไว้ที่ประมาณ 48 หรือ 47 อย่างต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับว่าจาก 2.9 ไปหา 3.2 นะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ หรือจะใช้กระแสที่มันนับนะครับ กี่แอมป์ฮาวนะครับ ผมดูจาก นาฬิกานะครับที่เรา ดูนะครับ ใช้เวลาประมาณ10นาทีนะครับ ชาร์จจาก 2.9 ไปถึง 3.2 โวลต์นะครับ ใช้เวลา10นาทีประมาณ10นาทีนะครับ จาก 3.2 นะครับไปถึง 3.3 3.4 นะครับ ทีนี้จะใช้เวลานานเลยนะครับเพราะว่าพฤติกรรมแบตลิเธียมฟอสเฟตจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำแผนผังให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ จะพามาดูนะครับ แผนผังแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ก็คือเอาตามความเข้าใจผมนะครับแบตเตอรี่นะครับตั้งแต่ เอาตีไปเลย 2.5 นะครับตั้งแต่ 2.5 ผมเขียนไว้ 2.8 นะครับตั้งแต่ 2.5 นะครับจนถึง 3.2 นะครับจะมีความจุประมาณ 10% นะครับแล้วจาก 3.2 นะครับไปถึง 3.4 นะครับระยะห่างจากนี้ไปก็คือ 80% นะครับ 80% ของความจุนะครับสาธิตให้เป็นความจุนะครับของแบตเตอรี่เหมือนแทงน้ำนะครับ จาก 3.4 โวลต์นะครับไปถึง 3.6 โวลต์ผมก็ให้ประมาณ 10% นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าแบตเตอรี่ จะเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับก็คือ 10% แรกนะครับ กับ 10% หลังนะครับ บางคนใช้วิธีนะครับจับแบตเตอรี่ทุกก้อนนะครับมาขนานกันนะครับชาร์จ ให้มันถึง 3.4 ถึง 3.6 ทุกก้อนนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ที่เขาใช้กันอยู่นะครับแล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ วิธี discharge นะครับ discharge ให้มันต่ำสุดเลยนะครับก็คือประมาณ 2.8 โวลต์นะครับให้มันอยู่ที่ 0% นะครับ ผมชอบวิธีสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจจะมาขนานกันนะครับเพราะว่าขี้เกียจหา busbar นะครับก็ใช้วิธี อนุกรมเลยนะครับอนุกรมใช้งานเลย แต่ต้องมี Active Balance นะครับก็ BMS นะครับ ผมใช้วิธี discharge ออกให้ BMS ตัดนะครับปล่อยไว้คืนนึงแล้วมาดูว่าโวลต์มันต่ำได้แค่ไหนนะครับปล่อยให้ Active Balance มาทำงานนะครับ ถ้าโวลต์มันต่ำได้ 2.8 นะครับเราก็ ทำการใช้งานได้เลยนะครับหรือ ถ้ามันยังไม่ต่ำถึง 2.8 นะครับเราก็ discharge อีกนะครับโดยที่ไม่ต้องชาร์จนะครับก็คือ ใช้อีกให้ BMS ตัดอีกแล้วก็ปล่อยให้ Active Balance ทำงานนะครับ ทีนี้มาดูโวลต์นะครับมาดูความจุในก้อนของแบตเตอรี่นะครับ สมมุติแบตเตอรี่มานะครับ ไม่เท่ากันนะครับ แต่ก้อนนี้ชาร์จได้ประมาณนี้นะครับก้อนนี้ชาร์จได้ประมาณนี้นะครับอีกก้อนหนึ่งชาร์จได้ประมาณนี้นะครับ3ก้อนนี้นะครับ โวลต์มันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับหรือถ้าเราจับมา ประกอบแล้วก็ต่อ Active เข้าไปแล้วเราจะไม่รู้เลยนะครับว่า3ก้อนนี้เท่ากันนะครับ จนกว่าเราจะใช้นะครับ พอเราใช้นะครับ ไอ้ก้อนที่ต่ำสุดนะครับที่เราอัดความจุเข้าไปต่ำสุด ก้อนนี้มันจะหมดก่อน พอมาหมดปุ๊บ มันทำให้ BMS ตัดนะครับ แต่ก้อนอื่นยังไม่หมดนะครับ ทีนี้ความจุเราก็เลยใช้ได้น้อยนะครับ การชาร์จนะครับ ไอ้ก้อนที่อยู่สูงสุดนะครับ ก็จะเต็มก่อน BMS ถึง 3.6 3.7 ก็จะตัดนะครับ ไอ้ก้อนนี้ยังไม่เต็มเลย พลังงานรวมๆกันนะครับ มันก็เลยใช้ได้น้อยนะครับ แต่พอเรามา discharge ออกให้หมดนะครับ ให้มันเท่ากัน แล้วก็เติมเข้าไปเท่ากันนะครับ พอมันจะเต็มมันก็เต็มพร้อมกันนะครับ พอหมดมันก็หมดพร้อมกันนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับใครที่ยังไม่รู้จักพฤติกรรมของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เห็นหลายๆ คนเจอปัญหาพวก BMS ตัดนะครับ แล้วมาพูดเรื่องการชาร์จอีกนิดนึงนะครับ เรื่องการชาร์จ ผมจะตั้งชาร์จอยู่ประมาณ 3.4 กว่าๆนะครับ หรือ 3.5 นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แต่ถ้าเป็น NMC เรามันง่ายนะครับ มันไม่เป็นแบบนี้นะครับ NMC มันจะขึ้น กระแสกับแอมป์มันจะไปพร้อมกันนะครับ แต่ไอเนี้ยกระแสมันจะเข้าไปแต่โวลต์มันไม่ไปนะครับ มันจะไปแต่แอมป์นะครับโวลต์มันจะเท่าเดิมนะครับเนี่ยเหมือนยังไงเห็นไหมความจุผมอัดเข้าไปแล้ว 11 แอมป์แล้วนะครับโวลต์ก็ยังอยู่ 3.28 โวลต์นิดเดียวเองนะครับ ถ้าเป็น NMC เนี่ยมันจะโวลต์กับแอมป์เนี่ยมันจะไปพร้อมกันนะครับ แต่ฟอสเฟตโวลต์ไม่ไปแอมป์ไปนะครับ ก็เลยเราจะรู้ได้ไงว่ามันชาร์จเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย เราดูที่ความจุที่มันนับให้เราครับ มันนับจาก 25 แอมป์นะครับ มันก็นับต่อชั่วโมงเข้าไปนะครับ 25 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือชั่วโมงหนึ่งชาร์จได้ 25 แอมป์2ชั่วโมงก็ 50 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูตอนใกล้จะเต็มอีกนะครับ ก่อนใกล้จะเต็มอีก 10%สุดท้ายนะครับ ถึง 3.3 กว่า 3.4 ทีนี้โวลต์จะสวิงนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ตอนนี้นะครับทำการชาร์จไปแล้ว 60%แล้วนะครับ ดูโวลต์นะครับยังอยู่ 3.3 โวลต์อยู่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จมาถึง 80%แล้วนะครับ 85 แอมป์นะครับ รู้สึกว่าก้อนที่ 12 นะครับ จะเริ่มเต็มแล้วนะครับ ก้อนที่ 12 จะเป็นแบตชุดเก่านะครับ ที่ใช้มาเกือบปีแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 88%นะครับ กระแสชาร์จลดลงเหลือ 18 แอมป์นะครับ เพราะว่าเราตั้งโวลต์ชาร์จไว้ต่ำนะครับ โวลต์เซลล์นี้นะครับ จะโดดขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถึง 94%แล้วนะครับ มาสังเกตโวลต์แต่ละก้อนนะครับ พวกนี้นะครับยัง 3.38 3.37 อยู่เลยนะครับ จะมีอยู่ 3 ก้อนนะครับ ก็คือ 3.4 นะครับ อันนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ 3.5 จะเต็มแล้วนะครับ 3.4 จะเต็มแล้วนะครับ ก็มาดูกระแสนะครับ กระแสชาร์จก็ลดลงนะครับ เหลือ 12 แอมป์นะครับ เราตั้งค่าชาร์จไว้ที่ 25 แอมป์นะครับ พอโวลต์ถึงค่าที่กำหนดแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มลดลงมานะครับ ก้อนนี้ 100 แอมป์นะครับ แบต 100 แอมป์ 48 โวลต์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กระแสชาร์จก็จะได้อยู่ราวๆนี้นะครับ ใครที่สงสัยนะครับในการประกอบแบตเตอรี่นะครับ หรือสนใจนะครับ หรือสอบถามปรึกษานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ